สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับบ่าวศักดิ์ Channel อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ไม่ได้เจอกันประมาณ2วันนะครับผมพอดีมีภารกิจนะครับผม วันนี้บ่าวศักดิ์จะพา มาทำน้ำยาป้องกันสุนัขฉี่ใส่ยางนะครับผมยางรถยนต์ของเราเนี่ยแหละครับผม เพียงแค่เช็ด หน้ายาง คือใช้ได้คือป้องกันได้ 100% เลยนะครับผม เดี๋ยวบ่าวศักดิ์จะพามาดูวัสดุที่เราจะมาทำนะครับผม ก็มีน้ำอัดลมนะครับผม มีน้ำอัดลม ก็มี พริกไทยนะครับผม น้ำยาปรับผ้านุ่ม แล้วก็น้ำยาล้างจานนะครับผม มี4อย่าง 4อย่างเองนะครับผม ได้หาได้ง่ายๆภายในครัวเรือนของเรา เรามาดูวิธีขั้นตอนการทำกันนะครับผม เราก็ มาดูวิธีการทำแล้วก็นำน้ำอัดลมนะครับผมประมาณ2ช้อนนะครับผม2ช้อนโต๊ะหรือว่า3ช้อนนี่แหละครับผม ให้พอสำหรับ4ล้อรถของเรา บะสักเอาสัก3 4 5ช้อนนะครับผม5ช้อนหลังจากนั้น ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาปรับผ้านุ่มสัก3ช้อนนะครับผมอัตราส่วน5ใน3นะครับ3ใน5นะครับผมน้ำอัดลม5น้ำยาปรับผ้านุ่ม3นะครับผม น้ำยาล้างจาน3ช้อนนะครับผม ครับผม3ช้อน3ใน5ของน้ำอัดลมนะครับผมน้ำอัดลมใช้5แล้วก็นี่คือพระเอกเลยครับผมที่ทำให้ มีกลิ่นที่ว่าสุนัขไม่อยากจะเข้าไปฉี่นะครับผมเป็นพริกไทยนะครับผมพริกไทยป่นนะครับผม3ช้อนนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับผม หลังจากนั้นเราก็ คนให้เข้ากันนะครับผม ให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลย ดูสีแล้วจะออกทางพริกไทยนะครับผม น้ำอัดลมก็ดำอยู่แล้ว ยาปรับผ้านุ่ม แล้วก็น้ำยาล้างจาน ตามด้วยพริกไทยป่นนะครับผม การป้องกันให้สุนัขเข้าไปฉี่ในยางรถยนต์เรานะครับผมจริงๆมันได้2เด้งนะเพื่อนๆหน้ายางเราจะได้เงาด้วย เพราะว่าขั้นตอนของตัวเนี้ยที่ ป้องกันไม่ให้สุนัขเข้าไปฉี่ มันก็คือสามารถทำให้หน้ายาง เงาวับได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมเพราะส่วนผสมที่ใส่ไปก็คือน้ำยาปรับผ้านุ่ม กับน้ำยาล้างจานตัวเนี้ยก็คือเป็นตัวที่ว่าบ่าวศักดิ์เคยทำคลิปที่ว่าทำหน้ายางให้มันเงาตลอดนะครับผมก็คือมีส่วนผสมตัวนี้อยู่แล้ว นะครับเอาละตอนนี้ ได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไป ทำความสะอาดหรือว่าไปเช็ด นะครับผม เดี๋ยวเราไปที่รถเลยนะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้หลังจากเราผสมเสร็จแล้วเราก็นำน้ำยา ใช้ฟองน้ำ มาเช็ดตรงหน้าของยางนะครับผม เช็ดหน้ายาง ผม จะเลอะนิดนะครับ เราก็พยายามกวาดแค่ช่วงหน้ายางมันนะครับผม สามารถป้องกันหมาเข้ามาฉี่ ไม่ให้เข้ามาฉี่ในหน้ายางรถของเราได้นะครับผม เสร็จไปแล้วหนึ่งล้อ ล้ออื่นก็คือทำเหมือนล้อแรกที่ว่าสักเช็ดนะครับผม ทั้งสี่ด้านนะครับผม โอเค หน้ายางก็เงาด้วยครับผมป้องกันด้วยไม่ให้หมาเข้ามาฉี่นะครับผม เพราะว่าตัวพริกไทยเนี่ย จะเป็นตัวที่ว่าทำให้หมาไม่กล้าเข้ามานะครับผม โอเคเป็นนั้นว่า เรียบร้อยทั้งสี่ล้อบ่าวศักดิ์จะเช็ดอย่างนี้ทั้งสี่ข้างเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมเพื่อนๆคนไหน ที่อยากจะทำ หรือว่า อยากได้ไอเดียแบบที่บ่าวศักดิ์ทำนะครับผม ก็สามารถ ทำได้เลยนะครับผมไม่ยากวัสดุที่เราหามาเนี่ย ก็คืออยู่ภายในครัวเรือนของเราหมดเลยนะครับผม เห็นไหมครับ ยางก็เงาด้วย เอาละครับสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับบ่าวศักดิ์ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้บ่าวศักดิ์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ